รู้ใช่ไหมว่าจะต้องโดนอะไรอ่ะ ซีซ่า
รับทราบครับแม่
หนูพร้อมแล้วแม่
โอ๊ย
นี่นะพี่ชิวเมื่อคืนนะฝนไม่ตกถ้าฝนตกอะโอ้โหช้ำแหละ
ได้แม่มา
อ่ะเด็กๆเดี๋ยวแม่มานะไม่ใช่วางแผนอะไรกันอีกอ่ะ ตัววางแผนนะพวกเราอ่ะ
เฮ้ยไม่ไปแล้ว
เออไปสเก็ตบอร์ดกัน
เร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วเดี๋ยวป่านแม่หายแล้ว ยังไงวะ
พี่ชิวอยู่แถวๆนี้แน่นะ
เออดิพี่เอาแถวนี้แหละหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
เขาว่ามีคนเก็บไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ เมื่อวานก็จำได้นะว่าวางไว้ตรงนี้อ่ะแล้วหายไปไหนอ่ะ
ทุกคนแม่กำลังจะมา
ฮะไม่ได้มา
เอาสเก็ตบอร์ดมาเก็บแล้ว เก็บตอนนี้แล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ซ่อนเลยเหรอ
เอาไว้นี่ไว้นี่ตอนนี้ตอนนี้นี่เอาไว้ข้างในเลย นี่แหละ
ทำไมอ่ะ
หนูว่านะเรียบร้อยไปแล้วแหละ
พี่ก็จำได้ว่าพี่แอบไว้ตรงเนี้ยแต่พี่แอบไว้ไม่ลึกแน่เลยคนก็เลยมาเห็นน่ะ ทุกคนเอาไงดีอ่ะ
เอาไงดีอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะโหเสียดายอ่ะอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อ
หนูว่านะใครคงเก็บไปแล้วแน่เลยอ่ะ
ใช่หนูก็ว่ามีคนเก็บไปแล้วแหละกลับบ้านไปตั้งหลักกันก่อน
ไปกลับกันก่อนปะ
มากลับบ้านเถอะ ชิวอ่ะแอบไม่เนียนเลย
ให้พี่ทำไงอ่ะไอ้โดนแม่ตีกันแล้วไง
โอ๊ยซื้อมาเล่นแค่วันเดียวเองอ่ะยังไม่ถึงวันเลยด้วยซ้ำ
ทำไม่ได้มันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้เล่นแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ
ซื้อมาก็แพง
เออนะมันหายไปแล้วทำไม่ได้อ่ะ
อดขนมหลายเดือนเลยกว่าจะได้อ่ะ
น้องว่าคนแถวนี้เก็บไปแน่นอนเชื่อน้องดิ
แต่เก็บไปอ่ะไม่มีรีโมทอ่ะก็เล่นไม่ได้อยู่ดี
เออใช่ถ้าใครเอาออกมาเล่นนะของเราชัวร์
งั้นเดี๋ยวพวกเราอ่ะเราดูก่อนแล้วกันว่าใครจะออกมาเล่น
รู้งี้นะยอมโดนแม่ตีดีกว่าของหายอ่ะ
ว่าหรอ
ว่าแม่ตีกันตาย
ไม่คุ้มหรอก
นี่เด็กๆวันเนี้ยแม่ออกไปตลาดอะโคตรโชคดีเลยอะดูดิไปเจอสเก็ตไฟฟ้ามาแต่เสียดายอะมันไม่มีรีโมทอะ
แม่โคตรโชคดีเลย
ใช่
โชคดีอะลูกเนี่ยไม่รู้ว่าเด็กที่ไหนมาเล่นอะแล้วก็ทิ้งไว้นี่นะวางไว้ตรงนั้นนะโคตรโง่เลยอะ
เหมือนโดนดอเลย
เจ็บอะ
แล้วอย่างนี้จะทำอะไรกับสเก็ตบอร์ดอะคะแม่
เอาให้พวกเราเล่นไหมครับแม่
ไม่อะชิต้าไม่เก็บไว้เล่นหรอกแม่ว่าแม่จะไปขายอะขายสัก500ก็พอเดี๋ยวเขาเข้าไปหารีโมทเล่นเองแน่
เฮ้ยแม่จะไปขาย500ได้ยังไงมันต้อง 4,000 กว่าบาท
ชักจะไม่ดีแล้ว
ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดอะ
อ้าวน้ำขิงแล้วน้ำขิงรู้ได้ไงอะว่า4,000 กว่าบาทอะ
ตายตายตาย
อ๋อหนูเคยเห็นเพื่อนซื้อมาเล่นอยู่อ่ะ
เป็นปลาไหลเลยนะเจ๊แหไปเรื่อยเลย
เออก็ไม่เป็นไรหรอก 4,000 กว่าบาทก็ช่างมันเพราะว่าเนี่ยแม่เจอมา500พอแล้วยังไงอะก็ได้ค่ากับข้าว
แม่ขายเลยเก็บไว้ให้พวกเราเล่นเถอะนะ
ไม่เอาหรอกของเล่นเราเยอะแยะแล้วแม่เอาไปขายดีกว่า
แม่ หนูยอมแล้ว
ยอมอะไร
สเก็ตบอร์ดเนี่ยหนูเป็นคนซื้อมาเอง
ตูดลายแน่เลยอ่ะ
ระบบแม่เจ๊
ไม่รอดเผลอๆอะโดนหมูแน่
ยอมรับได้แล้วใช่ไหมกว่าจะยอมรับกันได้นี่นะ เอาให้แม่เหนื่อยเลยนะ
เอ้าแม่รู้เหรอ
เอ้าไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยแม่รู้เฉย
เออแม่รู้จากไหนอะ
มันมีอะไรบ้างที่พวกเราทำแล้วแม่ไม่รู้อะที่หลังอะนะเก็บกล่องกันให้ดีๆด้วยอะ โอ้ยเด็กพวกนี้โตๆกันแล้วทำไมไม่รู้จักเก็บให้มันเรียบร้อยเนี่ยต้องให้แม่คอยมาเก็บตลอดเลยเบื่อจริงๆเลยเด็กพวกนี้ ต้องโดนซะแล้ว อ่ะ แล้วนี่เอาหมอนอะไรมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย อ้าวกล่องอะไรอ่ะ อะไรเนี่ยดูสิ สเก็ตไฟฟ้า ไอเด็กพวกนี้รวมตัวกันไม่ได้จริงๆหาเรื่องตลอด ใครนะเป็นคนซื้อมา ต้องโดนละ
พี่เมื่อวานอะทันไหมที่หนูโทรไปบอกอะ
โหยฉิวเฉียดเลยอะเกือบไม่ทันละ
ดีนะที่น้องโทรมาบอกก่อนอ่ะไม่งั้นตายแน่เลย
เออพี่ชิวแล้วแอบไปตรงนั้นอ่ะไม่กลัวหายหรอ
ใช่พี่ชิววางไว้ตรงนั้นอ่ะจะหายไหมเนี่ย
ทำไม่ได้ถ้าไม่เอาตรงนั้นอะเดี๋ยวก็โดนพอดีหรอก
เออเดี๋ยวรอแม่ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยรีบไปเอากัน
พี่ก็กลัวหาเหมือนกันแหละ
อืม
มันเป็นอย่างนี้นี่เองไอ้ลูกตัวแสบ มีหน้าทำไมเมื่อวานถึงเลิกลักเลิกลักกันนักอย่างเงี้ยต้องแก้เผ็ด อยู่นี่เองไอ้เด็กพวกนี้ไอ้ตัวแสบ คิดว่าจะปกปิดแม่ได้เหรอ อย่างนี้ต้องแก้เผ็ดซะหน่อยไอ้ตัวแสบ
เพราะพวกพี่นี่แหละแอบไม่เนียนอะ
น้ำขิงกลับมาก็เอาเลยนะลำพังอ่ะชิวกับชีต้าอย่างเดียวอ่ะแม่ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วเรากลับมาอีกคนนึงเนี่ยสุมหัวกันดีเลยนะเนี่ย
<sighs> หนูอุตส่าห์เก็บเงินซื้อนะแม่หนูอดขนมเป็นเดือนเลยนะ
รู้ใช่ไหมว่าจะต้องโดนอะไรอ่ะ ซีซ่า
รับทราบครับแม่ นี่ครับแม่
โหรู้งานเลยเจ็บตัวอีกแล้วเรา แม่ตีหนูเบาๆหน่อยนะ
ไปอยู่หออ่ะห่างไม้แม่มานานมานี่เลย
แม่เดี๋ยว
แม่เรื่องเนี้ยพวกเราอ่ะก็รู้เรื่องเหมือนกัน
แม่ตีน้ำขิงคนเดียวไม่ได้แม่ต้องตีพวกเราด้วย
ใช่เพราะพวกเราอ่ะช่วยปกปิดเรื่องนี้
โห ซาบซึ้งเลยอ่ะ
อ้าวอย่างนี้ก็โดนกันหมดดิแม่ครับ
ทำไมเราอีกคนด้วยใช่ไหม
เปล่าหนูไม่เกี่ยวนะครับแม่
อ้าว
น้องเอาตัวรอดเก่งนะเนี่ย
หนูล้อเล่นโดนก็โดนด้วยกันสิ
เออ
ต้องงี้ดิ
ดี ทำด้วยกันอ่ะก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันน้ำขิงมา
หนูพร้อมแล้วแม่
โอ๊ย
โอ้ เบาๆนะแม่ โอ้ย
เบาๆนะ โอ๊ย
มา
แม่อย่าตีน้องเลยน้องยังเด็กอยู่อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วเราอ่ะจะต้องโดนไหม
ไม่โดนก็ดีนะแม่คนสวย
แหมทำมาเป็นปากหวานเลยนะครั้งเนี้ยแม่จะไม่ตีแล้วนะแต่ถ้ามีครั้งต่อไปนะโดน
ขอบคุณครับ พี่เจ็บไหม
เจ็บดี
เจ็บดี
เจ็บดิ
ถามได้
เฮ้ยพวกเราไหนก็โดนตีแล้วอะเล่นกันไหม
มาดิแม่หนูขอเล่นนะ
โดนตีแล้วอะ
ป้าไปหยิบรีโมทกัน รีโมท
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวเปิด
พวกนี้นี่ชอบให้แม่เป็นสายโหดตลอด
ไหนๆก็เจ็บตัวแล้วเล่นให้สุดไปเลย
เออไป